กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ช่อง JGK Jaguarfarm พามาเปิดราคางัวนะครับ เปิดราคางัว อ่าราคาราคางัวของเสี่ยบอยฟาร์มโคราชนะครับผมเสี่ยบอยฟาร์มโคราชนะครับสามารถค้นหาทางเฟซได้เลยนะครับ
บ่อย
ผมเสี่ยบอยฟาร์มโคราชนะครับผมอ่ามีรถบริการรับส่งงัวควายนะครับผมมีอ่าออเดอร์การจัดหางัวควายให้นะครับผมถ้าผู้ใดมาก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมอ่ามื้อนี้ก็มาเปิดราคางัวตัวนี้ให้เพิ่นนะครับผม อ่าราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเนาะเป็นวะ
ครับผม
ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้หางงามอยู่นะครับ สูงอยู่นะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกมหนึ่งร้อยสี่สิบอยู่นะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้นเนาะหนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้นได้อยู่เนาะ ได้ปะ
ได้ได้ได้
อ่าประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับผม ทางเขาอยู่เดี๋ยววะ
ปีของรถคุณคือยังไงตัว
เห็นปะ
แม่นตัวเลยคุณคือยังไง
ปฏิไปจับมันดีต้องเลย นี่ครับเม็ดสีก็โอเคนะครับเม็ดสีก็โอเคตื่น เดี๋ยวผมจะเอออ่าบ่มีเขานะครับบ่มีเขาเห็ดเขามันเรียบร้อยนะครับหนังข้อก็หนาดีนะครับแผงข้อหนาดีนะครับยาวนะครับโอ้ลำตัวยาวดีเว้ยเป็นลูกตัววันนี้ โบดเข้มนะครับโบดเข้มนะครับ ลำตัวยาวดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ <coughs> เนี่ยงามนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็เออกับลำตัวงามลำตัวงามสูงยาวดีอยู่นะครับยาวดีมาจากปีแล้วครับผม
สิบห้าเดือนครับ
มางัวสิบห้าเดือนนะครับงัวปีกว่านะครับงัวปีกว่างัวสิบห้าเดือนนะครับ ยาวหนังหนาดีโบดเข้มนะครับโบดเข้มเม็ดสีก็โอเคนะ เม็ดสีก็โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมไล่เข้าไปทางพื้นไหนกัน จะได้เห็นชัดเนื้อตัวชัดๆนะครับอ่าเนี่ยครับผม ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาก็ต่อรองได้นะครับอ่าต่อรองได้นะครับผมมา อ่าผู้ใดมาก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดแปดห้าสามครับ
แปดแปดห้าสามอ่าผู้ใดมาก็ติดต่อมาเลยนะครับเสี่ยบอยฟาร์มโคราชนะครับผมอ่าเอาไปจับคอมันเสียดให้ผมเนี่ย
หาได้อยู่
เดี๋ยวเรียกมันเผลอละ มันขุ่นอยู่นะครับแต่มันแต่มันหูทันเฮาอ่าโอเคทำนี้ก็ได้ครับนี่นี่นะครับพี่แม่นะ หน้าตาเขาเฉิดโอ้มันยาวคักอีหลีว่ะ
ยาวมาคนตัวนี้
โคตรยาวเลย
ลูกผสม
มันยาวคักอีหลีเด้พ่อแม่พี่น้องกล้องผมจนผมต้องถอยหลังอ่ะถอยผมถอยไปอะไรอีกมันติดกำแพงเลยมันยาวคักเว้ย ก็อีละนี่พ่อแม่พี่น้องครับ แผ่นหลังโอเคนะครับผมหัวขาดน้ำเลี้ยงนะครับมาอยู่น้ำเสียบ่อยเด้อฟาร์มใดบักกี่มือนะครับผมใหญ่อีกสักหน่อยกับพึ่งครับผมอ่าเนี่ยครับโอ้ยาว โอ้มุมนี้หางงามปะ ยาวนะครับเป็นงัวยาวนะครับเออตัวนี้แนะนำ อยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดมักต้องการเอาไปเป็นแม่พันธุ์กับตัวนี้โอเคเลยนะครับ มันล้ำ
ได้ครับ
มันล้ำยาโตยาดีนะครับราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าผู้ใดมากก็โทรมาได้ที่เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์ เก้า สาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ แปด สาม
แปดแปดห้าสามครับ
แปด แปด ห้า สาม เสี่ยบอยฟาร์มโคราชนะครับผมผู้ใดมาก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมสามารถค้นทางเฟซได้นะครับเสี่ยบอยฟาร์มโคราชนะครับหรือผู้ใดจะ add ไลน์ก็มา add ได้ที่เบอร์เพื่อนเลยนะครับผม อ่าผู้ใดมาก็ขอรูปเพื่อนขอยังเพิ่มได้เพิ่มเติมเลยนะครับอ่าแล้วนอกจากนี้ก็มีเอ่อรถบริการรับขนย้ายวัวควายนะครับผมทั่วทั่วเกือบทั่วไทยนะครับบางทีภาคใต้ก็ไม่ค่อยไปนะครับภาคเหนือด้วยบางทีมันไกลเกินนะครับก็อยู่แถวแถวภาคอีสานภาคกลางนี่ไปได้นะครับผมอ่า ท่านใดก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมอ่าโอเคนะครับอ่าวันนี้ช่อง JGK ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ